ครับก็สวัสดีครับคลิปนี้ก็อยู่กับ freeman งานไม้ DIY นะครับคลิปนี้นะครับจะมารีวิวนะครับ กบไฟฟ้านะครับของยี่ห้อ stanley นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูข้างในกล่องกันนะครับ ว่าข้างในกล่อง มันจะเป็นยังไงนะครับ เปิดออกมาก็มีนะครับแมนนวลนะครับคู่มือการใช้งานนะครับ ไกด์นะครับตัวนี้ก็เป็นไกด์ นะครับ แล้วก็นะครับกล่องนี้นะครับ ก็จะเป็น ชุดนะครับสำหรับรับใบนะครับ สำหรับใส่ใบนะครับรับนะครับ หกเหลี่ยมนะครับที่เขาแถมมาให้ ตัวนี้จะเป็นตัวสำหรับ ตั้งใบนะครับตั้งใบกบนะครับตัวนี้ ในกล่องที่เขาให้มา ครับนี่ออกมานะครับหน้าตาก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ตัวนี้รับประกัน2ปีนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับกำลังไฟของเขาอยู่ที่750วัตต์นะครับ ความเร็วรอบนะครับ 16,500 รอบต่อนาทีนะครับตัวนี้ ครับตัวนี้ความสามารถพิเศษนะครับใครถนัดซ้ายนะครับก็สามารถบังคับ ทิศทางของ ขี้เลื่อยได้นะครับขี้กบได้นะครับให้ออกทิศทางไหนก็ได้ออกซ้ายก็ได้นะครับออกขวาก็ได้ครับเพียงแค่นะครับปรับ ตัวนี้นะครับ ขี้เลื่อยขี้กบที่มันออกมาเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนทิศทางนะครับ ส่วนนะครับด้านหน้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวปรับนะครับ ปรับว่าให้มันกิน ลึกกินมากกินน้อยนะครับก็จะมีบอกนะครับ ปรับได้ที่ 0.2 0.4 0.6 0.8 นะครับปรับไปเรื่อยนะครับจะกินเรื่อยนะครับ ปรับได้ถึง 1.6 มิลนะครับตัวนี้นะครับ ปรับได้ถึง 1.6 มิลด้านบนเขาก็จะมีบอกบวกลบนะครับ ลบก็จะลบไปเรื่อยนะครับที่ เมื่อก่อนนะครับตัวนี้จะไม่มีนะครับเวลาใส่เสร็จแล้วเนี่ย จะวางกับชิ้นงานครับก็ต้องวางนะให้ก้นเขาลอยขึ้นแบบนี้หาไม้หาอะไรมาวางรองแบบนี้แต่ตอนนี้ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องใช้เขาก็มีตัวนี้ไว้นะครับพอเวลาใช้งานเราใส่งานเนี่ยเราใช้งานเนี่ยเวลาดันไปเนี่ย ตัวนี้มันจะหลบ เองอัตโนมัตินะครับโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยนะครับถ้าเกิดเราใช้งานนะครับตัวนี้ก็จะหลบเองอัตโนมัตินะ เดี๋ยวจะลองนะครับ เสียบปลั๊กใช้งานให้ดูนะครับ ครับเสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะครับลองฟังเสียงนะครับว่าเสียงมันจะเป็นยังไง ครับเสียงก็นิ่มนะครับใช้ได้นะครับจะลองใส่ให้ดูนะครับ ลองที่ 0.4 นะครับ จะกินน้อยนะครับ 0.4 นะครับลองที่ 0.6 ดูนะครับ ครับหลังจากที่ลองใส่นะครับก็จะเรียบนะครับเรียบนะครับ เรียบตรงใส่ปรับขนาด นะอาจจะมีเป็นรอย ฟันอยู่บ้างครับเราก็ไปใส่เครื่องใส่ชิดหรือ planer นะครับอีกทีนึง ให้มันได้ความตรงนะครับตัวนี้ ครับสำหรับสแตนเล่ตัวนี้เนี่ย ถือว่าโอเคนะครับใช้งานได้ดีนะครับเสียงนิ่มนะครับแต่ก็ต้องดูกันยาวๆนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับนะครับไกด์ตัวนี้นะครับ ไกด์ตัวนี้ที่เขาให้มานะครับความสามารถพิเศษของเขานะครับสามารถนะครับ บังใบได้นะครับวิธีการบังใบทำยังไงนะครับไปดูกันครับ คลายตัวนี้ออกนะครับตัวนี้ออกหลวมนะครับแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ครับ เราก็ล็อกนะครับ จะบังใบอยู่ที่ประมาณนะครับ ตัวนี้ปลั๊กไม่ได้เสียบนะครับเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับตัวนี้ ครับเราอยู่ที่ประมาณ2 เซนนะครับตัวนี้เราจะบังใบที่ประมาณ2 เซนนะครับเราไปดูกันว่า มันจะบังใบได้ไหมนะครับ เราวางค่าไปเลยนะครับตัวนี้เรากินที่ 0.6 ก่อนครับ ครับหลังจากที่เรา ลองวางใบดูนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่นะครับว่าเราจะวางใบให้ ความกว้างของตรงนี้เท่าไหร่เราก็ตั้งเอานะครับ ตั้งที่ ตัวนะครับ ตัวปรับตัวนี้ครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ ก็จะให้ ความกว้างของร่องที่เราต้องการได้นะครับ หรือจะทำพวกวงกบนะครับ ประตูหน้าต่าง ที่จำนวนไม่ค่อยเยอะนะครับ ชิ้นหนึ่งสองชิ้นนะครับ ก็สามารถใช้กบตัวนี้ ใช้งานได้เลยนะครับทำงานได้เลยครับ ไม่ต้องใช้เราเตอร์นะครับ ไม่ต้องใช้ เลื่อยวงเดือนนะครับ สามารถใช้กบตัวนี้ทำได้เลยนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับครับสวัสดีครับ